เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาทำเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้แก้วมังกรนมสดค่ะ ไปชมส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ เมนูเครื่องดื่มสมูทตี้แก้วมังกรนมสด มาชมส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะมีแก้วมังกรครึ่งลูกค่ะ นมสด สี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนชา น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และน้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ นำแก้วมังกรไปล้างให้สะอาด แล้วมาหั่นครึ่งลูกค่ะ จากนั้นนะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะ หั่นแก้วมังกรเสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นมะนาวต่อเลยค่ะ เทนมสดรสจืดใส่แก้ว สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เตรียมส่วนผสมทั้งหมดพร้อมแล้วนะคะ ใส่น้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนชาผสมกับน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ มาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็ง หนึ่ง แก้วลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำที่ผสมน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวแล้วค่ะ ใส่แก้วมังกรครึ่งลูกค่ะ ใส่นมสด สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูสมูทตี้แก้วมังกรนมสดค่ะ ดื่มแล้วอร่อยสดชื่นเลยค่ะ แก้วมังกรนะคะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ นำมาทำน้ำสมูทตี้ก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ